สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ แห่ยินดีกระหึ่มโซเชียล แห่ยินดีกระหึ่มโซเชียล ลูกจ้างสาวถูกรางวัลที่หนึ่ง ไม่ขอเป็นข่าวอยากรวยเงียบๆ ผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายนหกห้า รางวัลที่หนึ่ง สามหกหนึ่ง แปดศูนย์เจ็ด เลขหน้าสามตัว สองแปดห้า ห้าสี่เก้า เลขท้ายสามตัว หนึ่งศูนย์หก สองสองแปด เลขท้ายสองตัว เก้าสอง โดยชาวโซเชียล กลุ่มไลน์และ Facebook ต่างพากันร่วมแสดงความยินดีกับหญิงสาวจังหวัดแพร่ หลังจากที่โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง โดยมีคลิปนาทีที่ดีใจถูกรางวัลเผยแพร่ทั่วโลกโซเชียล ซึ่งคลิปหญิงสาวถือลอตเตอรี่โชว์หมายเลข สามหกหนึ่ง แปดศูนย์เจ็ด งวดที่ ยี่สิบสี่ ชุดที่ สี่สิบเก้า งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกห้า จำนวนหนึ่งใบ โดยมีเพื่อนร่วมแสดงความดีใจด้วย โดยเบื้องต้นทราบว่าเป็นลูกจ้างร้านขายโทรศัพท์มือถือแห่งหนึ่ง ที่บ้านพักอาศัยอยู่ในเขตเทศบาลเมืองแพร่ และครอบครัวไม่ต้องการเป็นข่าว ซึ่งผู้ที่เป็นคนถือลอตเตอรี่โชว์ในคลิปนั้น เป็นเจ้าของร้านขายโทรศัพท์มือถือ ขอขอบคุณข่าวจากสยามนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ